Isuzu ที เอฟ อาร์ ปีสามเจ็ดเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ พวงมาลัย power นะครับ สีสันให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาบน้ำมาใหม่นะครับ ยังบางอยู่นะครับ ไม่หนานะครับ ระบบไฟออกครบนะครับ ไฟท้ายไฟเบรกไฟถอย กระบะเดิมๆนะครับ ไม่มีผุนะครับ สติ๊กเกอร์โอเคยังมีอยู่นะครับ กระจกเดิม Isuzu นะครับ ยางอะไหล่มีครบนะครับ กระบะพื้นไม่มีผุนะครับ คัสซีสวยนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับช่วงล่าง ยางดีสี่เส้นนะครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบซองไปเลย หนึ่งพันสองร้อยบาท
ภายในสวยๆนะครับ
หรือจะโปรคู่กันโกโบริคู่ฮีโร่อย่างละสามสิบซองก็เท่ากันแปดร้อยบาท
สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ
ถ้าจะสั่งก็โทรมาที่
แอร์เย็นฉ่ำ
call center ศูนย์ เก้า สี่
ไมล์วิ่งสี่แสนแปด
เก้าเก้าสี่สองห้าห้าเก้าไลน์ไอดีแอท
นะครับเครื่อง เสียงวิทยุ
อโกเฮลตี้และแฟนเพจของ
ใช้งานได้ปกตินะครับ
ฮีโร่คอฟฟี่ครับ
คอนโซลไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ
โกเฮลตี้
เบาะสวยๆ
ดีตลอด
โดยกาแฟตราฮีโร่ eight in one กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงหนึ่งซองยี่สิบสองกรัมหนึ่งแพ็คมีสามสิบซอง
ครับ เบาะหลังสวยๆนะครับ
กับโปรโมชั่นสองแพ็คหกสิบซองหกร้อยห้าสิบ สี่แพ็คร้อยยี่สิบ
ภาษีหกเจ็ดนะครับ หมดธันวา อ่า มาตู้อีกข้างนะครับ สวยๆนะครับ รถไม่มีชนหนักนะครับ เล่มเอกสารครบนะครับ
ใจอยู่ข้างซ้ายของเธ ใจของฉันก็อยู่ข้างซ้ายเหมือนกัน
เล่มเอกสารครบนะครับ
แต่เมื่อฉัน
งานหน้าเดิมนะครับ เพจหมุดเดิมนะครับ สติ๊กเกอร์โรงงานอยู่ครบ เครื่องดีวิ่งทางไกลได้นะครับ เครื่อง เครื่องมีไอนิดหน่อยนะครับ สวยนะครับ อ่าฟิล์มติดให้ใหม่นะครับ พร้อมวิ่งทางไกลนะครับ ถ้าใครสนใจก็ โทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า หก สี่ ห้า สี่ เจ็ด นะครับ แฟรงค์นะครับรถอยู่เชียงใหม่นะครับ ต่างจังหวัดเรามีบริการส่งนะครับขับให้ส่งถึงที่นะครับคันนี้ตั้งไว้ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขอบคุณครับ